ครับ จุดนี้ก็เป็นจุดเนิน น้ำมุด มาหรอ
ผ่านมาสามเนิน
ผ่านมาสามเนิน เล็กๆรวมเนินห้วยจันทร์ด้วยก็ <laughs> ประมาณ
7-8 เนิน
7-8 เนิน แล้วก็จะได้ลงสวรรค์ไปทำบุญอป8พอดี <laughs> จากน้ำมุดไปนี่เท่ากับลงจากสวรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่พลาดรายการนี้ก็ ต้องพิจารณาใหม่นะโฮมสเตย์
ออกจากน้ำมุดไปนี่ปล่อยขาอย่างเดียว
ปล่อยขา
อย่างเดียวไหลจนถึงสวนป่าเลยไม่ต้องปั่น
ครับ ไม่ต้องปั่นเลย
ครับ ขา ไหลลงอย่างเดียว
แล้วก็ไปซื้อของใส่บาตรเลย
ครับครับ
ครับได้ทำทุกวันเสาร์เนาะ เดี๋ยวไปนัดกันทุกวันเสาร์เรามาทำบุญตักบาตร หรือจะอาจจะใส่ทุกวันก็แล้วแต่สมาชิก <laughs> ขาแรงไม่แรง <laughs> ถ้าขาแรง
เอาทุกวันศุกร์หรือวันเสาร์ก็ได้
เอา2 วันนี้เนาะครับนี่ก็เป็น จุดสวยที่สุดนะครับ เท่าที่ ปั่นมา เพราะว่าเป็นถนนที่ ดูแล้ว อยู่สูงระฟ้าเลย <laughs> อยู่สูงระฟ้า อันนี้ก็รอทนาย นิดหน่อย